สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าๆครับ มื้อนี้เป็นมื้อเข้าพรรษาครับ ผมก็จะได้สิถือโอกาสนี้ พาเพื่อนๆพี่น้อง สุผู้สุคนครับ เข้าไปทำบุญนำกันครับ ผมเตรียม พวก อาหารไปแล้วครับ เดี๋ยวไปนำกันครับ บรรยากาศใน ในวัดตอนนี้ก็ คนก็ยังบ่หลายครับ เพราะว่ามันยังเช้าอยู่ แต่ว่าก็เริ่มเริ่มทยอยมาแล้ว วัดนี่เป็นวัดทางเหนือนะครับ บรรยากาศก็สิ ภายในวัดก็สิเป็นแนวแบบ ศิลปะแบบ ไอ้ล้านนาครับ วัดนี้อยู่ใกล้ๆบ้านนี่นะครับบ่ได้ไปไกล มันสะดวกสบายดี มื้อนี้งดไอ้ใส่หมอง หาอยู่หากินมื้อหนึ่ง มาทำบุญ บรรยากาศในวัดก็สิประมาณนี้ครับ สวยงาม คนเริ่มทยอยเข้ามาแล้ว อันนี้เป็นองค์พระประธานครับ ไปผ่านไปผ่านมาก็มาเที่ยว ได้ครับ มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันเข้าพรรษา ประเพณีไทยเราก็ เข้าวัดนะครับ เข้าวัดฟังธรรมกัน บางคนก็งดเหล้า เข้าพรรษา
พร้อมกันเทศแล้วเจ้า
สังโฆ อุชุ ปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยะทิทัง จัตตาริปุริสายุคานิ